โอ้โหแกเนี่ยนะจะแต่งงาน
อ๋อ
มันจะหาย นี่ แม่ยอมไม่แต่งงานได้ยังไงฮะหนวดก็เพิ่งขึ้นหลอมแหลมเนี่ย
ใครหลอมแหลมมองฉันหลอมแหลมหรือพระองค์หลอมแหลม
เอาทีคุยดีๆสรุปแล้วใครแต่ง
พระองค์แหละแต่ง
ทำไมมาแต่ง
ใช่
แต่งกับใคร
แต่งกับองค์หญิงเอราวัณ
มีที่ไหนล่ะ
อ๋อไม่ใช่องค์หญิงที่ลาวัณ
เฮ้ยแต่งกับที่ราวัน
ใช่พระเจ้าค่ะ
แกจะบ้าได้ไง ฮะ
ไม่ได้บ้าเป็นเบาหวาน
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟากก็หัวแตกเลย
เดี๋ยวตกไปนู่นเลย
ตบทำไมคนไม่ใช่ลูกวอลเล่
เดี๋ยวเตะไปนู่นเลย
เตะทำไมคนไม่ใช่ลูกฟุตบอล
เดี๋ยวถีบไปนู่นเลย
ถีบทำไมคนไม่ใช่เลิฟเซเฮ
เกี่ยวอะไรเลิฟเซเฮอ่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
ดีๆ
องค์มาแต่งกับองค์หญิงที่ลาวัน
ก็ จะแต่งได้ยังไงเราก็ในเมื่อที่ราวันที่จะสาปแช่งรามาสุมาไปและอยู่ดีๆไม่นานก็จะมาแต่งงานกับรามาสุมามัน ไม่ใช่การ์ตูนนะพูดไปเรื่อย
นี่ไม่ได้แต่งจริงๆแล้วแต่งกันหลอก
อะไรมันจะหงายแกก็จะพูดง่ายไปหรือเปล่าก็อย่างที่บอกอะที่ราวันกำลังโกรธเราอยู่แล้วอยู่ดีๆให้แต่งงานแต่งหลอกๆด้วย
ๆใช่
แล้วแต่งหลอกๆแต่งยังไงเราไม่เป็นว่ะ ไม่เคย
แต่งหลอกๆแต่งหลอกๆนี่พอรดน้ำสังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องส่งตัวขึ้นหอเดี๋ยวกระหม่อมชั้นไก่มังช่วยเนี่ยช่วยกันปิดประตูหน้าต่างเหลือพระองค์กับองค์หญิงที่ลาวันพระองค์จะทำอะไรก็เหลือของพระองค์เลยว้าย
พูดง่าย
อยากเซเฮตรงไหนก็เซไป
มันไม่ง่ายอย่างที่คิดไงนี่โอ้โหปล่อยให้อยู่สองคนด้วยแล้วอยู่สองคน ทำยังไงบ้างล่ะไม่เคยว่ะ
เราก็รวบเลย
ให้รวบ
รวบ ปั๊บ
พูดง่าย แล้วรวบยังไงอ่ะ ไม่เป็นว่ะ
ก็
รวบยังไงอ่ะ
ทำไมไม่ดูพ่อกับแม่มั่งล่ะ
ดูได้ที่ไหนหรอ
ทำไมอ่ะ
เขานอนดึกอะดิ
โอ้โห เราต้องนอนก่อนเขา
เราต้องไปเรียน
นี่ดูนี่
อะ
ดู
อะไรอ่ะ
สมมุติว่ากระหม่อมฉันเนี่ยคือองค์มังสุมา
เป็น
และนี่คือองค์หญิงที่ลาวัน
ตัวตันตึกเลยที่ลาวัน
ก็แบบว่าสมมุติเอาไง
เนาะ
เรารดน้ำสังอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะพอปิดประตูหน้าต่างเสร็จแล้วใช่ป่ะเอาแล้วเราอยู่กันสองคนแล้วไม่รู้จะทำอะไรเอาอายแล้วม้วนม้วน อายไงอายม้วนมาครับไป พอได้จังหวะนะรวบปั๊บ
อ๋อพอ รู้แล้วรู้แล้วนะอ่ะนี่คือการรวบใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ได้เลย
จ้างั้นลุกเลยลุก ลุก
ต้องอายก่อนนะ
แล้วอายทำไง ม้วน ดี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 อ้าวไปไปครับไปดีครับ
อ่า
ม้วนครับม้วน สวยงามมากไอ้ช่อเอามาเลย เอา ลุกลุกทำไงทำไงทำไงพออยู่2 ต่อ 2แล้ว
มังช่อ
ไม่ไปไหนเลยเชิญไปเดี๋ยวไปเหยียบหมาเข้าเดินให้ดี
นี่แต่งหลอกๆแน่นะ
จะแต่งหลอกๆเดี๋ยวก็กลับก่อนโต๊ะจีนก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
องค์หญิงเชิญ
จัดที่
องค์หญิงเชิญท่านบนเลยเจ้าค่ะ
ทำยังไงเล่า
ดีๆเลยดีๆนั่ง
นั่งบนนี้เหรอ
ตรงนี้นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เลย ดีมากดีเอาหญิงวางมือบนนี้พระเจ้าค่ะ
จัดที่
วางอย่างนี้นะ
วางมือบนนี้ ดีลดเลยน้ำสังลด
มึงเจ้าบ่าวที่ไหนหรอ
นี่ทำให้เขาดูไง
พระองค์
เพราะเขาไม่เคย
จัดการ
อะไรม้วน เนี่ยทำให้ดีทำให้ดีต้องม้วนตอนม้วนนี่สำคัญ อัดเอาม้วนครับไปครับม้วนครับดีครับดีไป ขึ้นเลยขึ้นมานั่งบน
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาทำไมอ่ะ
เอา
ฮะ อ๋อ
จัดการ
ขึ้นไปที่ ม้วนม้วนดีครับดีครับไปครับม้วนครับมือปิดครับไป
อะไรทำอะไรวะเนี่ย มึงสอนอะไรอ่ะ
ม้วน
เรียบร้อยนะพิธีพร้อมเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมไปเอาสังมาไป
เอา มึ
เร็วๆมึงมาใช้กูต่อทำไมเนี่ย
งไปดิเพื่อน มึงอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างบนน่ะ
มันก็เหมือนกันแล้วมันก็เดินเหมือนกันนะไปเอามาเดี๋ยวกูจะได้ดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขา
ไม่กูต้องเดินลงไปอีกตั้งสองขั้นมึงอยู่ข้างนั้นมึงก็เดินไปเลย
มันอยู่ที่ความขี้เกียจไง
มันอยู่ที่มึงด้วยแหละมึงอยู่ข้างใน
กูเดินทั้งวันทั้งคืนแล้ววันเนี้ย
มึงอยู่ข้างในตั้งนานมึงไม่หยิบมา มึงรู้ว่าจะต้องแต่งงาน
มึงจะไปไหม
ไม่ไป
กูก็ไม่ไป
กูก็ไม่ไป
แล้วใครไป
กูไม่รู้
ไอ้เขานั่งอะไรเนี่ย
รอเวลาอย่างเดียวเลยนี่ จะมาคุณลุดช่อง มานั่งเบิ่งอะไรล่ะจะซื้อที่เขาไง
ก็เล่นกันไปดิ
นะ
มึงก็เล่นกันไป
ไปเอาสังมาไป
ใคร
ชื่ออะไรนะมึงอะ
ชื่อมังช่วย
ไม่เห็นช่วยดับส้นตีนอะไรเลยอะ ไปเอาสังมา
เฮ้ย
หยิบมาดิ
มึงอะไปมึงนั่งอยู่เนี่ยไม่ไปไหนเลยไม่เดินเลย
ก็เล่นกันได้สองคนมึงก็เล่นกันได้
ไปหยิบพระสังมา
เอาสัง
พระสังไปเอามาเร็วเดี๋ยวลองนี้
ฮะ
พระสังอะ
เอาสัง
พระสัง
เออ
พระสังอะ
ก็ไปเอามาเร็วเดี๋ยวเลิกเสียยาหมด เรียบร้อยนะ
กูก็ลืม
เอาไปอ่ะ
สงสัยพระสังนี่จะติดฉันเพล มาไม่ได้
มึงรู้ได้ไงเรื่องนี้
เฮ้ย พระสังมาไม่ได้
ทำไมวะ
พระสังติดฉันเพล
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
ไม่ใช่พระสังแบบอย่างนั้น
อะไร
สังทองอ่ะที่อย่างเงี้ย
สังทอง
เออ
สังทองนะ
เออ
สังทอง
นี่ โง่
สังทองตายแล้ว
สังทองใจแล้ว
เออ
กูไปตักทั้งหมดเลย
เฮ้ย
ใช่นะ
สังทองก็มาไม่ได้
ทำไม
ทำไม
สังทองตายแล้ว
ว้าย แม่งเอาเขาจริงๆ
สังทอง